ทริปเล็กๆ ของกรุงเทพที่เต็มไปด้วยเรื่องใหญ่ๆ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากกิจกรรม Amazing Friend โดยททท เราเริ่มต้นกันที่ร้าน Harmonique ร้านอาหารสูตรไทยโบราณที่แอบอยู่ในซอยเล็กๆ ย่านเจริญกรุง เปิดมานานกว่า 30 ปีแล้ว ถึงจะไม่มีป้ายชื่อที่ชัดเจน แต่บรรยากาศชัดมากๆ ทั้งของตกแต่งวินเทจเฟอร์นิเจอร์ไม้ และกลิ่นอายแบบบ้านคุณย่า อาหารที่เนี่ยรสชาติครบเครื่องมากๆเลย อบอุ่นเหมือนกินข้าวที่บ้าน คนทำเนี่ยก็น่ารักมาก หลังจากที่อิ่มท้องแล้ว เราเดินต่อมาที่ TCDC ร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปอาหารจิ๋วในงาน Tiny Taste บางรัก โดย Le Petit Restaurant ของคุณพลอยดาว กิจกรรมวันนี้คือการลงมือทำแซนด์วิชจิ๋วด้วยตัวเอง กล่อง แพ็กเกจ จาน ขนมปัง ทุกอย่างจิ๋วมาก ต้องใช้แว่นขยายดูแบบจริงจังเลย แต่สิ่งที่ใหญ่กว่าขนาดนั่นก็คือความตั้งใจของทุกคนที่ร่วมเวิร์กช็อปนี้ จากนั้นก็ไปต่อที่คาเฟ่ฮงเซียงกง คาเฟ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่รวมทั้งกาแฟดี วิวดี และงานศิลป์เจริญกรุงไว้ในที่เดียว ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จัดกิจกรรมนี้ และขอบคุณเพื่อนใหม่ทุกคนที่มาสร้างความทรงจำดีๆด้วยกัน